คืนนี้ที่VillaParkครับ แฟนสิงห์ผยองเตรียมระเบิดเสียงเชียร์ เมื่อ UnaiEmery เตรียมส่งชุดใหญ่ลงบู๊มัคคาบี้เทลอาวีฟที่ฟอร์มในยูโรป้าไม่เท่าไหร่ แต่ไปเติมความมั่นใจมาในเกมลีก วิลล่าต้องการ 3 แต้มเพื่ออันดับในท็อป 8 ครับ แต่ทีมเยือนก็มีทีเด็ด พร้อมสวนกลับแบบเจ็บๆ มาดูกันว่าคืนนี้สิงห์ผยองจะจัดหนัก หรือเขี้ยวจะหักกลางVillaPark ไปวิเคราะห์เจาะลึกด้วยกันมันๆเช่นเคย ส่วนอีก 3 คู่ครับ เกมยูโรป้าลีก สตวร์มกราซรอฟาดฟอเรสต์เรอัลเบติสจ้องอัดลียง และเรนเจอร์เจอโรม่า ส่วนเมื่อคืนชนะ 2 ตาย 2 แต่ว่าตัวเต็งติด 3 ดาวของเราแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะดอร์ทมุนด์ 4-1 ให้ต่อไปลูกควบกินเต็ม คู่แรกในศึกยูโรปาลีกที่เอามาฝากกันในคืนนี้ครับ คู่นี้เตะกันเวลาตี 3แอสตันวิลล่าจะเจอกับมัคคาบี้เทลอาวีฟ อังกฤษเจอกับอิสราเอล ฝั่งของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าปัจจุบันอันดับที่ 10 ในตารางครับ 3 นัดชนะ 2 แพ้ 1 ยิงได้ 4 เสีย 2 เก็บได้ 6 แต้มแอสตันวิลล่าของ UnaiEmery พยายามกลับมาเดินหน้าอย่างมั่นคงครับในพรีเมียร์ลีกและในศึกถ้วยยุโรป โดยที่ในยูโรปาลีกปัจจุบันอันดับที่ 10 มีอยู่ 6 แต้มเท่ากับอันดับที่ 8 ยังมีลุ้นเข้ารอบ 16 ทีมโดยอัตโนมัติอย่างเต็มตัว โดยหลังจากในยูโรปาลีกเปิดตัวสวยชนะใน 2 เกมแรก พวกเขาพลาดท่าในเกมล่าสุดครับ บุกไปแพ้โกเอเฮดอีเกิลที่ฮอลแลนด์ 2-1 ส่วนในเกมลีกหลังจากที่เซอร์ไพรส์เปิดบ้านจมเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ 1-0 แต่รักษาความต่อเนื่องไม่ได้ เกมล่าสุดเนี่ยบุกไปโดนหงแดงจิกตายครับแพ้ลิเวอร์พูล 0-2 ทำให้ฟอร์มภาพรวม 5 เกมหลัง ชนะ 3 แพ้ 2 ชนะมากกว่าแพ้ก็จริง แต่ว่าเป็นการแพ้ 2 จาก 3 เกมหลังสุดนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยต้องการชัยชนะที่ต่อเนื่องมากกว่านี้ หากยังอยากลุ้นทำอันดับทั้งในพรีเมียร์ลีกและก็ในบอลยุโรป ความพร้อมของทีมวันนี้ตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมี 4 คนได้แก่ ยูริเตเลมอง เอมิเลียโน บูเอนเดีย แอนเดส กาเซีย และไทโรนมิง ผู้เล่นที่น่าจับตา Ollie Watkins กองหน้าทีมชาติอังกฤษหัวใจเกมรุกของวิลล่าในหลายฤดูกาลที่ผ่านมา ฤดูกาลนี้เล่นไป 14 เกมจากทุกรายการทำไปแค่ 1 ประตูครับ ตอนนี้ Watkins ยังไม่ค่อยเข้าฟอร์ม แต่ถ้าหากเขาอยู่ในฟอร์มที่ดี วิลล่าก็มีโอกาสสูงที่จะทะลุเข้ารอบลึกๆในยูโรปาลีก ต้องเร่งสร้างความมั่นใจกลับมาให้เร็ว ทีมเยือนมัคคาบี้เทลอาวีฟครับจากอิสราเอลปัจจุบันอันดับที่ 32 จาก 36 ทีม 3 นัดยังไม่ชนะใคร เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 1 เสีย 6 เก็บได้ 1 แต้ม มัคคาบี้เทลอาวีฟผลงานในยูโรปาลีกยังน่าห่วงครับหลังจาก 3 เกมแรกมีแค่ 1 แต้ม ยังไม่ชนะใครและแพ้ใน 2 เกมหลังสุด โดยที่พวกเขาแพ้ดินาโมซาเกร็บ 1-3 และเกมล่าสุดครับแพ้มิดเทแลนด์ 0-3 โดยหลังจากแพ้ในเกมยุโรปครับกลับไปเรียกความมั่นใจชนะในเกมลีก 2 เกมติด เริ่มจากการเปิดบ้านชนะฮาโปเอลเคยยัด 3-1 แล้วก็เกมล่าสุด บุกไปชนะมัคคาบี้บีไนไลนา 0-2 ตอนนี้ในลีกอิสราเอลพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงครับ ฟอร์มภาพรวม 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 สถานการณ์ในยูโรปาลีกยังถือว่าพอมีโอกาสครับ เพราะว่ามัคคาบี้เทลอาวีฟตามหลังอันดับ 24 พื้นที่เพย์ออฟแค่ 2 แต้ม แต่ที่บอกว่ายังมีโอกาสครับคืนนี้จำเป็นต้องมีแต้ม ถ้าเกมคืนนี้ผลไม่เป็นใจ โดนเปิดช่องว่างห่างไปอีกโอกาสกลับมายาก พร้อมกับเกมที่น้อยลงไปเรื่อยๆ ความพร้อมของทีมตามรายงานข่าวดีตัวเจ็บตัวแบนไม่มีผู้เล่นทีมน่าจับตา Raz Shlomo ในเกมที่อย่างน้อยต้องการแต้มครับพวกเขาอาจต้องเน้นเกมรับไปก่อน โดยที่ Shlomo คือหัวใจเกมรับของทีม เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่คะแนนความสามารถสูง ฤดูกาลนี้เล่นไป 9 เกมจากทุกรายการทำไป 1 แอสซิสต์คืนนี้ขออาสาหยุดเกมรุกของวิลล่า คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้แอสตันวิลล่าต่อแพงลูกครึ่งควบ2จ่ายที่ 0.9 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 3 ลูกจ่ายที่ 0.8 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับคืนนี้ที่ VillaPark มีงานใหญ่นะครับสิงห์ผยองต้องเอา3แต้มคืนหลังจากพลาดที่ฮอลแลนด์ในเกมล่าสุดและนี่คือเกมที่มองแล้ววิลล่ามีทุกอย่างเหนือกว่ามัคคาบี้เทลอาวีฟอย่างแรกเลยนะครับการเล่นในบ้านของวิลล่าสถิติสุดโหดวิลล่าเนี่ยไม่แพ้ใครในบ้านถึง 19 จาก 20 นัดหลังสุดและชนะรวดใน 4 เกมหลังทุกรายการครับที่เล่นในบ้านไม่ว่าจะเป็นการเจอทีมในยุโรปหรือในพรีเมียร์ลีกขนาดแมนซิตี้ยังโดนเล่นมาแล้วนะครับอย่างต่อมาครับหลังจากที่เปเปในช่วงเริ่มต้นฤดูกาล UnaiEmery กลับมาเน้นมากๆครับโดยเฉพาะเกมในบ้านที่รัดกุมขึ้นเยอะเกมในบ้านของวิลล่า 6 จาก 9 เกมเหย้าหลังสุดเก็บคลีนชีทได้ในบ้านของวิลล่าฟอร์มเหนียวครับมัคคาบี้เทลอาวีฟคงมาเซอร์ไพรส์ลำบากแล้วข้อที่3ครับต่อเนื่องจากข้อตะกี้เลยการเปิดบ้านเจอกับมัคคาบี้เนี่ยถ้าทีมอย่างมิเทแลนด์หรือว่าเดนาโมซาเกร็บสามารถยิงมัคคาบี้รวมกันได้6ลูกก็ไม่มีเหตุผลที่วิลล่าจะยิงได้น้อยกว่า2ประตูและมัคคาบี้เทลอาวีฟเนี่ยดูอ่อนมากครับเมื่อออกมาแข่งในเวทีบอลยุโรปแม้จะยังไม่แพ้ใครในลีกอิสราเอลแต่ในยูโรป้าลีกพวกเขามีแค่แต้มเดียวจาก3เกมเสียไป6ยิงได้เพียงแค่ลูกเดียวและคืนนี้ต้องมาเยือนครับโดยที่ไม่มีแฟนบอลตัวเองติดตามมาด้วยเนื่องจากยูฟ่าเนี่ยกลัวเรื่องของความวุ่นวายนะครับอันมีต้นเหตุเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเสียทั้งฟอร์มเสียทั้งแรงใจเสียทั้งเสียงเชียร์และบรรยากาศด้วยข้อที่4ครับตอกย้ำด้วยสถิติเกมรุกของมัคคาบี้ที่ยิงไม่ได้เลยใน2เกมยุโรปล่าสุดขณะที่วิลล่าเนี่ยมีตัวทะลุทะลวงอย่างดอนเย็นมาเล่นที่พร้อมสร้างความแตกต่างและอย่างที่5ครับอย่างสุดท้ายบทเรียนจากการเจอกับโกเอสอีเกิลบอกให้วิลล่าไม่ประมาทอีกพวกเขาต้องการ3แต้มเพื่อเกาะติดท็อป8ครับและเรียกความมั่นใจคืนมาหลังแพ้แบบช็อกในนัดก่อนดังนั้นเฮียขอสรุปเลยครับจากฟอร์มสภาพทีมสภาพสิ่งแวดล้อมและแรงจูงใจมัคคาบี้เทลอาวีฟเป็นรองทุกอย่างส่วนแอสตันวิลล่าพร้อมอัดในบ้านวิลล่าจะชนะแน่รอยิงฝังลูกที่2ลูกที่3เท่านั้นคู่นี้ระหว่างแอสตันวิลล่ากับมัคคาบี้เทลอาวีฟชอบแอสตันวิลล่าให้ต่อไปลูกครึ่งครบ2เป็นตัวเต็งติด3ดาว คู่ที่2ครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างสตวร์มกราซจะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เตะกันเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีฝั่งของเจ้าบ้านครับสตวร์มกราซจากออสเตรียปัจจุบันอันดับที่ 27 ในตารางยูโรปาลีก 3 นัดเนี่ยชนะ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 3 เสีย 5 เก็บได้ 3 แต้มสตวร์มกราซเป็นแชมป์ลีกออสเตรียนะครับแต่ตกรอบคัดเลือกแชมเปี้ยนลีกเลยต้องลงมาเล่นในยูโรปาลีกซึ่งก็คล้ายๆกับมัคคาบี้ในคู่ตะกี้นะครับในยูโรปาลีกเนี่ยทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่มี 3 แต้มแต่ยังเท่ากับอันดับที่ 24 ครับที่จะได้ไปต่อยังพอมีหวังส่วนในลีกเนี่ยอันดับที่ 4 ตามหลังจ่าฝูง 3 แต้มแข่งน้อยกว่า 1 เกมแต่อย่างไรก็ตามครับภาพรวม 5 เกมหลังเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยที่เป็นการไม่ชนะใน 4 เกมหลังสุดครับคิดเฉพาะในเวลา 90 นาทีในเกมยูโรปาลีกเกมล่าสุดเนี่ยบุกแพ้เซลติก 2-1 ส่วนเกมล่าสุดจริงๆก็คือบุกแพ้ราปิดเวียนนา 2-1 ในเกมลีกเกมนี้ได้กลับมาแก้ตัวในบ้านครับเจอกับทีมจากพรีเมียร์ลีกแม้จะเป็นงานยากแต่ถ้าชนะได้ความมั่นใจจะกลับมาแน่นอนรวมถึงโอกาสไปต่อในยูโรปาลีกด้วยความพร้อมของทีมครับวันนี้ผู้เล่นบาดเจ็บมี1คนได้แก่โทชิชุกวูนี่ผู้เล่นที่น่าจับตา Otar Kiteishvili ตัวรุกฝั่งขวาทีมชาติจอร์เจียครับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของลีกออสเตรียเมื่อฤดูกาลก่อนหน้านี้และฤดูกาลนี้ก็เริ่มต้นได้ดีครับยิง 8 จ่ายอีก 1 เป็นตัวรุกตัวความหวังของทีม ส่วนทีมเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ปัจจุบันอันดับที่ 17 ในตารางยูโรปาลีก 3 นัดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงได้ 6 เสีย 5 เก็บได้ 4 แต้มฟอเรสต์มาเล่นรายการนี้หลังจากฤดูกาลก่อนทำผลงานได้ดีครับจบอันดับที่ 7 ในพรีเมียร์ลีกแต่ว่าฤดูกาลปัจจุบันครับสถานการณ์โดยรวมในลีกไม่ดีเลยอยู่อันดับรองสุดท้ายอันดับที่ 19 ฟอร์ม 5 เกมหลังชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ถึง 3 ส่วนในเกมยูโรปาลีกยังมีลุ้นครับตอนนี้อันดับที่ 17 แต้มห่างจากอันดับที่ 8 ที่จะเข้ารอบโดยอัตโนมัติอยู่ 2 แต้มแต่ก็ห่างจากอันดับที่ 25 ที่จะไม่ได้ไปต่อ 1 แต้มโอกาสในการเข้ารอบยังเปิดครับอย่างไรก็ตามในยูโรปาลีกเกมล่าสุดเปิดตัวชอนไดเป็นกุนซือคนที่ 3 ของทีมครับพวกเขาเนี่ยเซอร์ไพรส์ด้วยการเปิดบ้านชนะปอร์โต้ทีมแกร่งจากโปรตุเกส 2-0 ส่วนในเกมลีกเกมล่าสุดเนี่ยแม้จะยังไม่ชนะแต่ก็หยุดเลือดได้แล้วนะครับหยุดความพ่ายแพ้ได้ด้วยการเปิดบ้านเสมอกับแมนยู 2-2 การรับมือกับเกมกลางสัปดาห์ซึ่งเพิ่มขึ้นมาต่างจากฤดูกาลก่อนครับทั้งความถี่ของแมตช์และการเจอกับหัวกะทิของยุโรปเป็นสิ่งที่ท้าทายฟอเรสต์ในฤดูกาลนี้ความพร้อมของทีมวันนี้ตัวที่ลงไม่ได้แน่ๆคืออีกอร์เคซุสครับถูกแบนส่วนที่บาดเจ็บลงไม่ได้มีโอลาไอนาโอเล็กซานดาซิเซนโกดีแลนบัคควาแองกัสกันคริสวูดและก็ดักลาสลุยผู้เล่นที่น่าจับตามอร์แกนกิฟไว้น้องกิฟครับเป็นหัวใจเกมรุกของทีมทำ1ประตูในเกมล่าสุดที่เสมอกับแมนยูฤดูกาลนี้เล่นไป 14 เกมจากทุกรายการทำไป 2 ประตู 3 แอสซิสต์เกมนี้ตัวรุกหายไปเยอะครับมอร์แกนกิฟไว้น่าจะต้องรับบทหนักในเกมบุกของทีมการเจอกันของคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้ฟอเรสต์บุกไปต่อที่ราคาครึ่งครบลูกจ่ายที่ 0.89 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 2.75 จ่ายที่ 0.94 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ ค่ำคืนนี้เจ้าป่ามีภารกิจสำคัญในออสเตรียครับและเฮียคาดว่าพวกเขาจะเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้หลังเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นภายใต้กุนซือคนใหม่ครับชอนไดจุดเปลี่ยนมาจากเกมฟอร์มล่าสุดครับเกมที่เจ้าแมนยู 2-2 ผลการแข่งขันเนี่ยอาจจะเก็บได้แค่แต้มเดียวแต่ถ้าดูรูปเกมเนี่ยถือว่าพวกเขาดูดีมีทรงขึ้นนะครับมีระเบียบกว่าเดิมในเกมนั้นฟอเรสต์โชว์ทั้งความใจสู้ครับวิ่งไล่กดดันจนพลิกนำแมนยูได้ก่อนจะมาพลาดท้ายเกมดูทรงไม่เหมือนทีมที่อยู่ในโซนตกชั้นและก่อนหน้านั้นก็อย่าลืมครับพวกเขาซัดปอร์โต้ทีมแกร่งจากโปรตุเกสในยูโรปาลีกนั่นคือชัยชนะนัดแรกในยุคของชอนไดนอกจากชนะแล้วยังเก็บคลีนชีทได้ด้วยบอกได้เลยครับจากเกมนั้นกำลังใจของเจ้าป่ามาเต็มอย่างที่2ครับต่อเนื่องจากข้อแรกเกมรุกของฟอเรสต์เริ่มกลับมายิงแล้วโดยในเกมยูโรปาลีกที่ผ่านมาครับฟอเรสต์ยิงได้นัดละ2ประตูทุกนัดจาก3นัดหลังสุดเกมที่เจอกับแมนยูก็ซัดไป2ประตูนั่นแปลว่าการเข้าทำของพวกเขาเริ่มดีขึ้นครับหวังผลได้มอร์แกนกิฟไว้กับคาลัมฮัสสันโอดอยคือ2ตัวรุกที่กำลังเข้าฝักในเกมสวนกลับของฟอเรสต์ส่วนเจ้าบ้านครับสตวร์มกราซกำลังเป๋ไม่ชนะใครมาในเวลานะครับ90นาทีไม่ชนะมา4เกมเป็นการแพ้ถึง3จาก4เกมนั้นเกมรับเนี่ยรั่วเฉลี่ยออกมาแล้วเสีย 1.8 ประตูต่อเกมซูมดูแม้กระทั่งการเล่นในบ้านของพวกเขานะครับถึงจะครองบอลได้มากกว่าแต่สถิติก็คือแพ้ถึง3จาก4เกมเหย้าในลีกออสเตรียเจอทีมจากอังกฤษที่ในลีกเนี่ยมีสปีดและก็แรงปะทะที่เหนือกว่าก็มีสิทธิ์โดนได้แล้วอย่างที่4ครับปัญหายามเล่นเกมยุโรปรู้หรือไม่ในการแข่งยูโรปาลีกสตวร์มกราซแพ้ถึง 55% ครับจาก20นัดหลังสุดและไม่ชนะถึง8จาก10เกมหลัง นั่นแปลว่าพอเจอระดับหัวกะทิของยุโรปครับฟอร์มที่เคยเจ๋งในลีกก็ไปไม่รอดเฮียนะไม่ชอบสิ่งนี้ของสตวร์มกราซอย่างที่ 5 ครับ ความลงตัวของฟอเรสต์เริ่มมาชอนไดเน้นไปที่เกมรับเน้นๆครับเน้นวินัยเกมรุกใช้สปีดริมเส้นใช้โอกาสไม่เยอะครับซึ่งเป็นแผนเดิมที่พวกเขาเคยทำได้ดีในซีซั่นก่อนนักเตะก็เริ่มคุ้นเคยครับตอบสนองถ้าคุมจังหวะได้เหมือนเกมที่เจอกับแมนยูเฮียว่าฟอเรสต์มีโอกาสสูงที่จะเก็บชัยชนะนอกบ้านได้เป็นเกมแรกในรอบหลายเดือนเฮียขอมัดรวมดังนี้นะครับคู่นี้สตวร์มกราซฟอร์มตกเกมรับรั่วขาดความมั่นใจส่วนฟอเรสต์กำลังเริ่มติดเครื่องครับสปีดเกมบุกดุดันมีแรงฮึดจากกุนซือคนใหม่คืนนี้เจ้าบ้านมีลุ้นปลดล็อกชัยชนะนอกบ้านคู่นี้ระหว่างสตวร์มกราซกับฟอเรสต์ชอบฟอเรสต์ให้ต่อไปครึ่งครบลูก คู่ที่3เรอัลเบติสจะเจอกับลียงสเปนเจอฝรั่งเศสเตะกันเวลาตี 3ฝั่งของเจ้าบ้านครับเรอัลเบติสปัจจุบันอันดับที่ 16 ในตารางยูโรปาลีก 3 นัดชนะ 1 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ยิงได้ 4 เสีย 2 เก็บได้ 5 แต้มเบติสรองแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับและจบอันดับที่ 6 ลาลีกาเมื่อฤดูกาลก่อนเลยได้ขยับมาเล่นอีกถ้วยนะครับในถ้วยพี่รองยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้เป้าหมายทั้งในลีกแล้วก็ในยูโรปาลีกก็คือการพยายามคว้าตัวไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้โดยที่ผลงานในยูโรปาลีกครับ3เกมยังไม่แพ้ใครก็จริงแต่ก็ชนะแค่เกมเดียวมี 5 แต้มยังพอลุ้นได้ครับห่างจากอันดับที่ 8 ที่จะได้เข้ารอบทันทีรอบ 16 ทีมทันทีเนี่ย1แต้มและมากกว่าโซนที่ไม่ได้ไปต่อ 2 แต้มเกมล่าสุดในเกมยูโรปาลีกคือการบุกเสมอราซิ่งเก่ง 0-0 หลังจากนั้นครับพวกเขาแพ้กับตราหมีแอตเลติโกมาดริดคาบ้านในเกมลีก 0-2 ก่อนจะแก้ตัวได้ใน 2 เกมถัดมาครับในเกมบอลถ้วยพวกเขาชนะแอตเลติโกพาลมา 1-7 ส่วนเกมลีกเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มมายอร์กา 3-0 ฟอร์มภาพรวม 5 เกมหลังเนี่ยชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ชัยชนะ 2 เกมล่าสุดจะทำให้เบติสลงสนามเปิดบ้านด้วยความมั่นใจ ความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บลงไม่ได้มีคนเดียวครับจูเนียร์เฟอร์โบส่วนที่ต้องเช็คฟิตมีเชอร์มี่อาวิล่าอิสโกลิคาโดโรดิเกสและพอลโลเปสผู้เล่นที่น่าจับตา Antony ฟอร์มเนี่ยได้คะแนน 10 เต็ม 10 ในเกมล่าสุดครับเกมที่ชนะมาโยกาโดยการทำ2ประตู1แอสซิสต์โดยที่ในซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับหลังจากปิดมหากาพย์การย้ายตัวมาเป็นผู้เล่นของเบติสเต็มตัวก็ทำผลงานให้กับเบติสสุดยอด9 เกมที่ลงเล่นจากทุกรายการครับทำไปแล้ว 5 ประตู 2 แอสซิสต์ได้อยู่ในที่ที่ใช่อยู่ที่ที่ใจชอบครับก็เลยโชว์ฟอร์มสุดยอดมากๆฝั่งของทีมเยือนโอลิมปิกลียงปัจจุบันอันดับที่ 3 ในตารางยูโรปาลีกครับ3 นัดชนะรวดทั้ง 3 นัดยิงได้ 5 เสีย 0 เก็บได้ 9 แต้มลียงแม้จะจบอันดับที่ 6 ในลีกเอิงเมื่อฤดูกาลก่อนครับแต่พวกเขาเนี่ยมีช่วงเสียวเกือบโดนปรับตกชั้นในข้อหาเกี่ยวกับการเงินนะครับแต่อุทธรณ์ผ่านเลยได้เข้าร่วมแข่งยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้มีเป้าหมายเช่นเดียวกับเบติสครับที่ปีนี้ขอคว้าตั๋วไปแชมเปี้ยนลีกในยูโรปาลีกตอนนี้เป็น1ใน 3 ทีมที่ยังชนะรวดครับเกมล่าสุดเกมยูโรปาลีกพวกเขาเปิดบ้านชนะบาเซิล 2-0 จากนั้นเล่นเกมลีก 2 เกมครับเสมอกับปารีส FC 3-3 และเกมล่าสุดเสมอกับเบรส 0-0 ลียงต้องการชัยชนะต่อเนื่องในเกมนี้เพื่อจะได้รีบปิดงานเข้ารอบครับและไปเน้นทำผลงานในเกมลีกต่อ ความพร้อมของทีมตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บมี 3 คนได้แก่โอเรลมองโกล่ามาลิกโฟฟาน่าและเออร์เนสนูมานผู้เล่นทีมน่าจับตาคินตันมาตากองหลังจอมแกร่งทีมชาติอังโกลาตอนนี้ในยูโรปาลีกครับลียงยังไม่เสียประตูเลยเกมรับดีมากส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากฟอร์มของมาตาที่ทำผลงานได้ดีครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่คะแนนความสามารถสูงเป็นกองหลังตัวหลักฤดูกาลนี้เล่นไป 14 เกมการเจอกันของคู่นี้เคยเจอกันในเกมยูโรปาลีกเนี่ยแหละครับย้อนกลับไปฤดูกาล 2013 เกมแรกบ้านเบติสเสมอกัน 0-0 เกมที่ 2 บ้านของลียงลียงชนะ 1-0 ตลาดหลักทรัพย์ของคู่นี้เปิดมาให้เรียวเบติสต่อลียงครึ่งลูกจ่ายที่ 0.82 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 2.75 จ่ายที่ 0.91 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับ นี่คือการดวลกันของ 2 ทีมไร้พ่ายครับที่ต่างก็กำลังมั่นใจเรียวเบติสเปิดบ้านเจอกับลียงที่เก็บ9แต้มเต็มและยังไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวแต่ว่าวันนี้ครับเบติสมาต่อแพงเฮียว่าหน้าสวนนะครับหน้ารองลียงเราไปเลาะที่เจ้าบ้านก่อนนะครับเบติสฟอร์มของเบติสในบ้านเหนียวแน่นครับ28 จาก 35 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านพวกเขาไม่แพ้ใครครับและ 43% ของเกมเหล่านั้นจบด้วยการมีคลีนชีทเรียกว่าในบ้านเนี่ยฟอร์มเหนียวมากๆแต่ลียงเองก็มาด้วยเกมรับสุดแกร่งครับ3นัดในรอบลีกเฟสชนะรวดยิงได้5ไม่เสียประตูเลยเกมรับแน่นปักกองกลางอย่างอองตวนดูบัวคุมแดนกลางนิ่งมากทำให้คู่แข่งทำเกมลำบากอย่างที่3ครับทั้งคู่ในฤดูกาลนี้ดูเน้นการตั้งรับและสวนกลับเน้นรัดกุมมากกว่าบุกแหลกเบติสเนี่ยครองบอลเฉลี่ยแค่ 27% เองนะครับในบอลยุโรปรองจังหวะสวนส่วนลียงเองก็เล่นรัดกุมครับตัวเลขบอกชัดเจนยิงน้อยแต่ก็เสียน้อยไม่สิจริงๆไม่เสียเลยนะครับทั้ง2ทีมจึงมีแนวโน้มที่จะเล่นกันด้วยความระวังครับวัดกันที่เทคนิคกลางสนามมากกว่าอย่างที่4ครับผู้เล่นกำลังสำคัญขาดไปทั้งคู่เบติสไม่มีอิสโก้ตัวปั้นเกมหลักส่วนลียงก็ขาดเทนเนอร์เทสแมนครับที่ยิงประตูชัยในเกมแรกยิ่งตอกย้ำการที่เกมนี้จะเล่นด้วยความระวังกว่าเดิมอย่างที่5ครับสถิติโมเมนตัมคู่นี้สูสีลียงไม่แพ้12จาก15เกมหลังสุดทุกรายการส่วนเบติสก็แพ้แค่นัดเดียวจาก11นัดหลังสุดแพ้ยากทั้งคู่เกมนี้ครับน่าจะเป็นเกมที่เล่นกันด้วยความระวังเกมน่าจะหนืดๆลูกเดียวอาจจะส่งผลต่อการแพ้ชนะได้เลยมองว่าเกมสูสีออกได้3หน้าราคาเปิดมาแบบนี้รองลียงไปดีกว่าครับรองกิน2หน้าเสมอก็กินเต็มแล้วคู่นี้ระหว่างเบติสกับลียงชอบลียงให้รองไปครึ่งลูก คู่ที่4คู่สุดท้ายครับที่มาฝากกันเรนเจอร์เจอโรม่าเตะกันเวลาตี 3ฝั่งของเจ้าบ้านเรนเจอร์จากสกอตแลนด์ปัจจุบันอันดับที่36อันดับสุดท้ายครับ3นัดแพ้ทั้ง3นัดเลยยิงได้1เสีย6 0แต้มเรนเจอร์จบอันดับที่6ในลีกสกอตเมื่อฤดูกาลก่อนอีกครั้งนะครับและจริงๆเนี่ยได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกแต่ตกรอบนะครับต้องมาเล่นในยูโรปาลีกแทนช่วงต้นฤดูกาลยังผลงานได้ไม่ดีนักในยูโรปาลีกตารางฟ้องทุกอย่างครับแข่งมา3เกมแม่งแพ้รวดจมบ๊วยเกมล่าสุดบุกแพ้บราน 3-0 ก่อนที่จะมาแก้ตัวได้ในเกมลีกชนะ2เกมรวดเปิดบ้านชนะคิวมานอก 3-1 แล้วก็บุกชนะฮิเบเนียน 0-1 แต่ยังอยู่ที่4ครับตามหลังจ่าฝูง14แต้มเข้าให้แล้ว อย่างไรก็ตามเกมล่าสุดจริงๆ คือเกมบอลถ้วยสกอตติชลีกครับที่เล่นต่อเวลาแพ้เซลติกไป 3-1 ทำให้ฟอร์ม 5 เกมหลังสุดในเวลา 90 นาทีนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ฟอร์มเนี่ยยังไม่สม่ำเสมอ ตอนนี้ในยูโรปาลีกแต้มห่างจากอันดับที่ 24 ที่จะได้ลุ้นไปต่อ 3 แต้ม เกมนี้ถ้ายังหวังจะไปต่อต้องเก็บแต้มให้ได้ ความพร้อมของทีม ผู้เล่นที่บาดเจ็บลงไม่ได้มีดูจอห์นสเตอร์ลิง แลบบี้ มาทอนโด และกิแลนโดเวล ผู้เล่นที่น่าจับตา เจมส์ทาวิเนีย เครื่องยนต์ทางฝั่งขวาตัวสำคัญของทีมครับ รับบทกัปตันทีมของเรนเจอร์มาหลายปี และเป็นแกนหลักในทีม โดยตำแหน่งเนี่ยเป็นแบ็คขวา แต่ก็มีสถิติส่วนร่วมกับเกมรุกอย่างโดดเด่นครับ เล่นไป 18 เกม ทำไปถึง 4 ประตู 1 แอสซิสต์ เป็นผู้เล่นที่มีความสำคัญกับทีมมาก ฝั่งของทีมเยือนโรม่าปัจจุบันอันดับที่ 23 ในตารางยูโรปาลีกครับ 3 นัด ชนะ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 3 เสีย 4 เก็บได้ 3 แต้ม โรม่าครับที่ได้ลุงจอมยั่วเปียโรกัสเปรินีรับไม้ต่อจากรานิเอลี่ที่ปลุกโรม่าจบอันดับที่ 5 ในฤดูกาลก่อน ได้ตั๋วมาเล่นยูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ และฤดูกาลนี้ครับหวังจะทำให้ดีกว่าเดิมหวังที่ตั๋วแชมเปี้ยนลีกโดยที่พวกเขามี 2 ทางครับคือติดท็อป 4 ในลีกหรือคว้าแชมป์ยูโรปาลีกซะหรือว่าเอาทั้ง 2 อย่างเลยก็ยิ่งดีนะครับซึ่งตอนนี้ในลีกโรม่าทำได้ดีอยู่อันดับที่ 4 แต้มห่างจากจ่าฝูงแค่แต้มเดียว แต่ในยูโรปาลีกยังทำได้ไม่ดีนัก ปัจจุบันอันดับที่ 23 ครับแต้มเท่ากับอันดับที่ 25 ยังไม่ปลอดภัยเกมล่าสุดในเกมยูโรปาลีกแพ้คาบ้านต่อวิคตอเรียพอลเซน 1-2 แม้จะแก้ตัวในเกมลีกครับอีก 2 เกมเนี่ยที่พวกเขาชนะซัสโซโล 0-1 และเปิดบ้านชนะปาม่า 2-1 แต่เกมล่าสุดก็แพ้อีกแล้วนะครับแพ้ต่อเอซีมิลานบุกไปแพ้ 1-0 ฟอร์ม 5 เกมหลังชนะ 2 แพ้ 3 เริ่มแกว่งๆนะครับฟอร์มไม่แรงเหมือนช่วงแรกแพ้มากกว่าชนะ เกมนี้ต้องชนะเพื่อผลดี 2 เด้งครับทั้งต่อความหวังในการเข้ารอบยูโรปาลีกและด้วยความมั่นใจกลับคืนมาความพร้อมของทีมวันนี้ตามรายงานผู้เล่นบาดเจ็บได้แก่อังเจลิโน เอดูอาโด โบเวและพาโบ ดิบาลาส่วนที่ต้องเช็คฟิตมีอีวาน ฟูกุสันผู้เล่นที่น่าจับตาเจียนลูก้า มันซินีจุดเด่นของโรม่าฤดูกาลนี้คือเกมรับนะครับที่ตอนนี้เสียประตูน้อยที่สุดในเซเรียอาเสียไป 5 ประตูเกมนี้หวังว่าจะเอาความเหนียวในเซเรียอามาใช้ในบอลยุโรปบ้างซึ่งเจียนลูก้า มันซินีคือหัวใจเกมรับของทีมฤดูกาลนี้ครับเล่นไป 13 เกมทำไป 1 ประตูเป็นตัวหลักเลยหนึ่งในผู้เล่นที่คะแนนความสามารถสูงของทีมการเจอกันของคู่นี้เจอกันครั้งเดียวในเกมอุ่นเครื่องย้อนกลับไปปี 2004 ครับซึ่งโรม่าแพ้กลาสโกเรนเจอร์ไป 1-4 ตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้วันนี้ครับโรม่าบุกมาต่อครึ่งควบลูกจ่ายที่ 0.96 สกอร์สูงกำแพงอยู่ที่ 2.5 จ่ายที่ 0.9 จากข้อมูลภาพรวมฟอร์มหลังรวมถึงสถิติขอวิเคราะห์เกมคู่นี้ดังนี้ครับเจ้าถิ่นเรนเจอร์ยังไม่มีแม้แต่รอบเดียวในรอบ league stage ส่วนผู้มาเยือนอย่างโรม่าเนี่ยก็หวังใช้เกมนี้เรียกศรัทธากลับคืนมาหลังแพ้มิลานในเกมล่าสุดฝั่งเจ้าบ้านเรนเจอร์ครับกำลังดิ่งในยุโรปแพ้รวด 3 นัดเสียไป 6 ประตูยิงได้แค่ลูกเดียวตอนนี้ดูเหมือนจะขาดความมั่นใจอย่างแรงล่าสุดเพิ่งโดนเซลติกเกี่ยตกรอบบอลถ้วยแถมเล่นยาว 120 นาทีต่างหากนะครับความล้าน่าจะมีผลในเกมนี้ซึ่งเฮียไม่ชอบสิ่งนี้ครับอย่างต่อมาโรม่าครับแม้ฟอร์มยูโรป้าเนี่ยแผ่วแต่สถิติแปลกๆก็คือดันเล่นนอกบ้านดีนะครับชนะถึง 5 จาก 6 เกมเยือนในทุกรายการรวมถึงนัดเปิดหัวยูโรป้าลีกที่บุกชนะนีส 2-1 ถ้าจากสถิติก็ต้องบอกว่าโรม่าแกร่งยามออกนอกบ้านมากกว่าในโรมซะอีกนะครับ อย่างที่ 3 ครับ เกมของลุงกัสเปเรนี่เกมของโรม่านะครับ เน้นรับเหนียวแน่นไว้ก่อน เป็นจุดแข็งนะครับ โรม่าเนี่ยเก็บ clean sheet ได้ 3 จาก 6 เกมเยือนหลังสุด และเสียประตูเฉลี่ยแค่ 0.67 ประตูต่อเกม แล้วเกมรุกครับสวนกลับอันตราย แม้ว่าในคืนนี้ครับพวกเขาจะไม่มีดีบาร่าแต่แนวรุกก็ยังมีอาเตมโดเบียกและโลเรนโซเปเลกรินีที่พร้อมขึ้นเกม อย่างที่ 4 ครับต่อเนื่องจากอย่างที่ 3 เรนเจอร์เนี่ยจะมาเจาะยังไงก่อนนะครับในเมื่อพวกเขาขาดความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายเรนเจอร์ทำได้เพียง 1 ประตูจาก 3 นัดในยูโรปาลีกปีกอย่างมาทอนโดและกองกลางอย่างคีแลนโดเวลก็เจ็บนะครับทำให้ตัวเลือกในเกมรุกจำกัดแถมเจอกำแพงแนวรับอิตาเลียนแบบนี้มีโอกาสสูงที่จะเจาะไม่เข้าอีก อย่างที่ 5 ครับแรงจูงใจดูโรม่าจะเหนือกว่าเพราะพวกเขายังมีลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟแล้วถ้า top form เนี่ยเกมที่เหลือเนี่ยชนะหมดเลยไงนะครับจะไปลุ้นอันดับใน top 8 ก็ยังถือว่าพอไหวและเกมนี้ต้องการ3แต้มเพื่อทิ้งห่างคู่แข่งที่ยังพื้นที่ top 24 โดยตรงอย่างเรนเจอร์นะครับขณะที่เรนเจอร์หากแพ้เกมนี้แทบหมดสิทธิ์เข้ารอบแต่ฟอร์มตอนนี้พวกเขายังมีเครื่องหมายคำถามสำหรับคู่นี้เฮียขอขมวดดังนี้นะครับเรนเจอร์เนี่ยฟอร์มตกเกมรุกฝืดสภาพร่างกายล้ากว่าส่วนโรม่าเกมเยือนดุดันเกมรับแน่นครับความมั่นใจเหนือกว่าดังนั้นคู่นี้ระหว่างเรนเจอร์กับโรม่าชอบโรม่าให้ต่อไปครึ่งควบลูก สรุปในค่ำคืนนี้กับมาวินบอลอินไซด์บอลชอบเฮียให้ตามนี้นะครับคู่แรกคู่เอกของเราแอสตันวิลล่ากับมัคคาบี้เทลอาวีฟวิลล่าเหนือกว่าทุกอย่างชอบวิลล่าให้ต่อไปลูกครึ่งควบ2เป็นตัวเต็งติด3ดาวสตวร์มกราซกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ฟอเรสต์เหมือนฟอร์มจะเริ่มกลับมาได้ครับส่วนเจ้าบ้านฟอร์มตกชัดเจนชอบฟอเรสต์ให้ต่อไปครึ่งควบลูกเบติสกับลียงทั้งสองทีมเล่นเกมรัดกุมครับแพ้ยากในช่วงหลังเกมนี้น่าจะหนืดๆสูสีดูออกได้สามหน้าให้รองลียงครับชอบลียงให้รองไปครึ่งลูกคู่สุดท้ายเรนเจอร์เจอโรม่าภาพรวมของโรม่าดีกว่าครับโดยเฉพาะสถิติเกมเยือนส่วนเรนเจอร์ฟอร์มออกทะเลเกมนัดก่อนเล่น120นาทีต่างหากนะครับน่าจะมีผลความล้าชอบโรม่าให้ต่อไปครึ่งควบลูก1ตัวเต็ง3ตัวชอบชอบสุดในวันนี้ก็ชอบวิลล่าครับให้ต่อไปลูกครึ่งควบ2เป็นตัวเต็งติด3ดาวของแพงคือของดีส่วนสเต็ป3ให้ต่อฟอเรสต์รองลียงต่อโรม่าทั้งหมดก็เป็นการวิเคราะห์และก็มุมมองของเกมในคืนนี้แล้วอีกครั้งถ้าฟังและชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเพิ่มการมองเห็นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับอยากทราบทัศนะคู่ไหนเพิ่มเติมพิมพ์ถามมาเลยเดี๋ยวเฮียเข้าไปตอบให้มาวินบอลอินไซด์ขอให้ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกและก็โชคดีตื่นมารับทราบเฮงๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ